สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ ก็มาดูน่าจะเรียกว่าเป็นเก็บหนังท้ายโปรแกรมนะครับสำหรับ สิบแปดคูณสอง Beyond Youthful Day นะครับหรือ สิบแปดคูณสอง รักเรายังคิดถึงนะฮะเป็นหนังที่ใช้พระเอกไต้หวันนะครับ แล้วก็นางเอกญี่ปุ่นนะฮะ แนะนำว่ามาดูแบบสมองโปร่งๆโล่งๆเลยนะครับ มันเป็น คืออาจจะเป็นเพราะช่วงนี้ผมค่อนข้างถูกโฉลกกับหนังญี่ปุ่นนะครับ ก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าเป็นหนังญี่ปุ่นนะครับ ในโรงแล้วเนื้อหาประมาณนี้นะฮะ ส่วนใหญ่นะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ค่อยผิดหวังนะครับ ซึ่ง ผลงานของผู้กำกับมิจิฮิโตะฟูจิอิเรื่องนี้นะครับผู้กำกับ The Last ten Days ซึ่งผมก็ไม่ได้ดูนะฮะ มีองค์ประกอบที่ น่าจะมีความคาดเดาได้ง่ายนะครับ น่าจะมีความ ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์นะครับ แต่ว่าด้วยความเป็นหนังญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ด้วยความวิธีการเล่าของเรื่องราวนะครับ ตัว story ของเรื่องนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของหนังนะครับ มันเป็นหนัง slow burn นะครับ ถ้าเกิดคนที่ชอบความตื่นเต้นหวือหวาอาจจะผิดหวังนะฮะ แต่ถ้าเกิดคนที่ชอบซึมซับเรื่องราวของ ความทรงจำในวัยเยาว์นะครับ ความรักสมัยก่อน หรือว่าเรื่องของ รักครั้งแรก ประสบการณ์ความหลังความ ความประทับใจกับใครบางคนอะไรแบบนี้ที่มันอยู่ในลิ้นชักของความทรงจำนะครับ เรื่องนี้ผมเชื่อว่าใครทุกคนที่ที่อยู่ในโลกใบนี้ล้วนแล้วแต่มีคนในความทรงจำกันทั้งนั้นนะครับ แล้วหนังเรื่องนี้เขาพาเราเข้าไปเยี่ยมชมส่วนที่มันอยู่ลึกลึกสุดใจของเราอ่ะ เข้าไปดูเข้าไปเข้าไปเข้าไปคือมันเป็นเรื่องของการเดินทางนะครับ หนังเรื่องนี้พูดถึง จิตใจ ของมนุษย์ส่วนใหญ่นะครับ ผมว่าเราลึกๆทุกคนน่ะเราอยากจะเป็นนักเดินทางกันทั้งนั้นนะครับ แนะนำครับ ควรจะดูแบบสมองสมองโปร่ง ไม่ควรอ่านสปอย ไม่ควรอ่านเรื่องย่อ ไม่ควรจะรู้อะไรสักอย่างเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ รู้แค่ว่า พระเอกเป็นคนไต้หวัน นางเอกคนญี่ปุ่นพอนะครับ แล้วก็หนังก็จะมาไปแบบเรียบๆเรื่อยๆนะครับ พอถึงช่วงท้ายนะครับ ตุยเย่แน่นอนครับ ตุยเย่แน่นอน การดูหนังในโรงเนี่ยบรรยากาศมันก็ต่างแตกต่างจากการดูหนังสตรีมมิ่งค่อนข้างแน่นะครับ แล้วมันก็มีบรรยากาศของ อารมณ์รอบข้างอ่ะที่มันต้องมันต้องควรจะดูในโรงหนังนะครับ ไต้หวันกับญี่ปุ่นมีความคล้ายกันมากในเรื่องของ คุณภาพชีวิต บรรยากาศบ้านเมือง การเดินทาง อะไรต่อมีอะไรต่างๆเนี่ยผมถ้าเกิดถ้าไม่บอกนะครับ ถ้าเราไม่รู้ไม่ไม่มีความรอบรู้เกี่ยวกับตัวหนังสือจีนหรือบรรยากาศรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยแล้วอาจจะมองว่านี่คือหนังที่ถ่ายญี่ปุ่นล้วนๆก็ได้นะครับ เพราะว่ามันญี่ปุ่นคือไต้หวันเนี่ยผมมองว่าเป็นญี่ปุ่นของเอเชียนะ ซึ่งมันจะแตกต่างจากพวกเกาหลีหรือว่าเมืองใหญ่ๆเมืองอื่น คือแตกต่างจากเมืองจีนค่อนข้างแน่นะครับ คนไต้หวันเองก็มีความเป็น เอ่ออารยะกว่านะครับ ส่วนตัวพบว่าพระเอกหล่อ พระเอกเป็นคนที่หล่อเลย ทั้งทั้งคนที่เป็นเล่นตัวตัววัยรุ่น แล้วก็เล่นในตัวเอ่อ ในตัวปัจจุบันผมไม่แน่ใจว่าคนเดียวกันหรือเปล่านะครับ แต่หน้าคล้ายๆกันอยู่นะฮะ ส่วนนางเอกเนี่ยไม่ใช่เป็นคนสวยนะ แต่เป็นคนที่แบบดึงดูดสายตามาก เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่ เชื่อทำให้เชื่อว่าเขาเป็นคนแบบนั้นจริงๆ แล้วก็เป็นคนที่ทำให้คนตกหลุมรักได้ง่ายมากนะครับ คนแบบเนี้ย น่ากลัวนะบอกเลย <laughs> เอ่อก็รู้สึกดี คือจริงๆแล้วต้องขอบคุณโปรโมชั่นของเอ่อเมเจอร์หรืออะไรสักอย่างหรือค่ายหนังไม่แน่ใจนะครับ ที่จัดโปรโมชั่น หกสิบเก้า บาท น่าจะเป็นโปรโมชั่นท้ายโปรแกรมนะครับ มันก็เลยทำให้เราตัดสินใจมาดูหนังเรื่องนี้แทนที่จะไปดู Breaking the Cycle ซึ่งราคา หนึ่งร้อยหกสิบ บาท แล้วต้องอยู่ไกลถึงเฮาส์สามย่าน แล้วก็ Inside Out เนี่ยก็อยากดูนะ มีตั๋วฟรีด้วย แต่ว่าพอคิดไปคิดมา ผมมองว่ามัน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 อาจจะไม่ใช่แนวนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้คือช่วงนี้หลังๆมาเนี้ยช่วงระยะหลังเนี่ยคือดูหนังญี่ปุ่นเยอะนะครับ แล้วก็ถูกโฉลกกับหนังญี่ปุ่น หลายเรื่องในสตรีมมิ่งบ้างในโรงบ้างมันก็มีความ มีความสัมผัสใจแล้วก็ถูกกับรสนิยมเราในการชมนะครับ ก็เลยทำให้เราอยากมาลองดูแล้วยิ่งพูดกับเอ่อ The Last ten Years เนี่ยก็เคยได้ยินกิตติศัพท์มาพอสมควร ก็เลยอยากจะลองพิสูจน์ว่าว่ามันจะดีไหม ซึ่งก็ต้องบอกว่าผมให้สามดาวนะสำหรับ สิบแปดคูณสอง Beyond Youthful Day ถ้าจะบอกว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังโปรโมทการท่องเที่ยวของญี่ปุ่น หรือโปรโมทการท่องเที่ยวของไต้หวันก็ผมก็ถือว่ารับได้นะ เพราะว่ามันเป็นหนังที่ถ่ายถ่ายบ้านเมืองของญี่ปุ่นสวยมาก พาไปเที่ยวในหลายๆจุดของญี่ปุ่น ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าใครที่ได้ดูหนังเรื่องนี้ย่อมอยากจะไปเที่ยวญี่ปุ่นแน่นอนล้านล้านเปอร์เซ็นต์ คือมันมี มันมีคือมันมีความสวยงามเหลือเกินนะครับ แล้วก็เอ่อไม่รู้ว่าการรถไฟของญี่ปุ่น แล้วก็การรถไฟของไต้หวันเนี่ยเป็นสปอนเซอร์ด้วยหรือเปล่านะครับ เพราะว่าหนังเดินทางด้วยรถไฟอาจจะเป็นเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ ทั้งญี่ปุ่นและไต้หวันเนี่ยเขาอาจจะใช้การรถไฟเป็นการเดินทางหลักในประเทศของเขาอยู่แล้วนะครับ ซึ่งผิดกับประเทศไทยนะครับ แล้วก็รถไฟของเขาเนี่ยมันดู มันดูรื่นรม มันดูโรแมนติก มันดูน่าเดินทาง มันดูมีความสะดวกสบาย มัน มันดูมีความปลอดภัยนะฮะ มีหลายฉากที่ตัวละครเนี่ยเดินทางไปถึงสถานีรถไฟนั้นเวลาประมาณดึก สามทุ่ม สี่ทุ่ม แต่ว่าเขาสามารถลงมาเดินทางต่อไปโรงแรมไปอะไร ถือว่าสะดวกสบายทั้งที่ไต้หวันแล้วก็ที่ญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็วิวสองข้างทางนะครับของรถไฟเนี่ย ไม่นับว่ามันเป็นรถไฟที่ไม่ใช่ open air นะ มันเป็นรถไฟที่แบบโปร่ง มีอยู่ช็อตหนึ่งที่แบบผมเชื่อว่าใครหลายๆคนต้องอยู่ในความทรงจำแน่นอนนะครับ ก็คือฉากออกจากอุโมงค์แล้วเป็นแบบเปิดออกมาแบบเป็น วิว panoramic สามร้อยหกสิบ องศาแบบเแบบ Love Letter อ่าส่วนตัวแล้วของจุนจิอิวาอิเนี่ยเรื่อง Love Letter เนี่ยผมก็ไม่ได้ปลื้มมากมายนะครับแต่ว่าพอมาดูหนังเรื่องนี้แล้วผมรู้สึกว่า เออน่าจะลองหามาดูอีกสักรอบหนึ่งสำหรับ Love Letter ของชุนจิอิวาอินะฮะ มันมันอาจจะ สามารถ relate กับตัวหนังเรื่องนี้ได้นะครับแล้วก็ รวมๆบรรยากาศของหนังเรื่องนี้เนี่ยคือดีนะครับเป็นหนังรักที่สามารถทำให้ คนดูเนี่ย ซึมซับ กับ อารมณ์ แล้วก็ ความรู้สึกของตัวละครนะฮะเป็นหนังที่สะเทือนใจ ตื้นตันใจแล้วก็อิ่มเอมใจในเวลาเดียวกันนะฮะสำหรับ สิบแปดคูณสอง Beyond เอ่อ Beyond Youthful Day เป็นหนังที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราได้อิ่มเอมกับความรู้สึกแบบวัยรุ่นได้กลับมาเป็น สิบแปด อีกครั้ง สิบสี่ อีกครั้งหนังที่มันพูดถึงชีวิตวัยรุ่นที่พยายามดึงคนเรากลับไปสู่ยุคนั้นน่ะมันมันมีน้อยเรื่องมากที่มันสามารถทำให้เราอินแล้วก็มีความรู้สึกร่วมนะครับแต่ที่แน่ๆดูเรื่องนี้แล้วผมอยากจะนั่งรถไฟ เจ อาร์ ไปเที่ยวญี่ปุ่นไปเที่ยวช่วงหน้าหนาวไปเที่ยวชมบรรยากาศหิมะไปเล่นหิมะแบบในตัวละครในหนังนะครับมันคงจะเป็นอะไรที่ฟินมากนะครับอย่างที่ตัวละครก็พูดอะไรนะ ส่งส่งส่งเลอหรือส่งหลันอะไรผมจำไม่ได้มันก็ มัน ผมถือว่าทั้งไต้หวันแล้วก็ทั้งญี่ปุ่นสามารถ win-win กับหนังเรื่องนี้นะครับเพราะว่า มันสามารถ relate ตัวประเทศไต้หวันตัวเมืองไต้หวันเนี่ยให้เทียบเทียบเท่ากับสังคมญี่ปุ่น คือผม เราคนดูแล้วเรารู้สึกเรารู้สึกได้เลยว่าสองประเทศนี้เป็นประเทศที่มีอารยะแล้วก็มีวัฒนธรรมอันดีมีผู้คนที่ ที่เจริญอ่ะเจริญทั้งวัตถุแล้วก็เจริญทั้งจิตใจนะครับสำหรับ ทั้ง ทั้งไต้หวันแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับเป็นหนังที่ดูเพลินๆครึ่งเรื่องครึ่งครึ่งค่อนเรื่องแรกอาจจะไม่ได้แบบอาจจะไม่ได้สนุกสนานแบบว่าอาจจะมีชวนหาวบ้างนะครับแต่ว่าพอครึ่งหลังหรือช่วงท้ายนี่คือแบบมันไป peak แบบ peak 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 เลยนะครับสำหรับ สิบแปดคูณสอง รักเรายังคิดถึงนะฮะให้สามดาวนะฮะดูเพลินๆแนะนำให้ดูครับแล้วก็ถ้าพลาดไปดูสตรีมมิ่งก็โอเคนะผมอาจจะพูดได้ไม่ค่อยดีเพราะว่าช่วงนี้ กำลังมึนๆเล็กน้อยกับหลายๆหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแต่ว่า เวลาที่คนเรามีปัญหานะครับมีความทุกข์นะครับเราก็อาจจะอยากได้อะไรสักอย่างนะครับเพื่อเป็นการ ผ่อนคลายเยียวยาจิตใจนะครับตัวอย่างของหนังเรื่องนี้ ตัวหนังเรื่องนี้ก็คือสิ่งที่มาเยียวยาจิตใจที่บอบช้ำของทั้งตัวละครในหนังและก็ของทั้งคนดูอย่างเรานะครับเราก็จะสามารถอาจจะลืมมันก็เป็นมันก็เป็นคล้ายๆกับ escapist นิดนึงนะครับคือแบบว่าลืมความ โหดร้ายของโลกลืมความเจ็บช้ำความบอบช้ำทางจิตใจของตัวเราซึ่งอยู่ในโลกของความเป็นจริงได้ หลุดเข้าไปอยู่ในอะไรสักอย่างที่แบบว่ามัน เป็นแฟนตาซีสุดๆนะฮะ มันมันก็ทำให้เรามีความสุขได้ถึงแม้ว่ามันอาจจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆสองชั่วโมงสามชั่วโมงแต่ว่าอย่างน้อย มันก็ทำให้เราลืมความทุกข์แล้วก็ มองชีวิตในแบบที่เรา อาจจะลืมไปแล้วว่าเราควรจะมองชีวิตในแง่บวกเราควรจะมองด้านความสวยงามของโลกใบนี้เราควรจะมองว่าถึงเราล้มถึงเราถึงเราพลาดพลั้งเราก็สามารถลุกขึ้นมาใหม่ได้เราก็สามารถที่จะเกิดใหม่เราก็สามารถที่จะกลายเป็นคนใหม่ เราก็สามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะครับดูแล้วอยากไปเที่ยวทั้งไต้หวันแล้วก็อยากไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นเลยนะครับขอบคุณที่รับฟังขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ ก็วันนี้มาดูรอบเที่ยงนะครับที่เมเจอร์ รังสิตนะครับเมเจอร์รังสิต ครับ อันนี้คือน้อง เอมินะฮะน้อง เอมิสั่งนะครับ คิโยฮาระคายะนะครับ ส่วนนี้คุณจิมมี่นะฮะคุณจิมมี่ ล้อหล่อคุณจิมมี่จมูกโด่งนะครับหน้าแบบหล่อหล่อมากนะฮะหล่อมาก ซีนรถไฟคือดีนะครับดีทุกซีนนะครับรถไฟดีทุกซีนนะครับ รถไฟในหนังสวยมากนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ว่าความสวยของรูปร่างรถไฟนะครับมันเป็นความมันเป็นความเหมาะเจาะกับหนังนะฮะ